สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์กิจฝากทุกท่านกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโ,ดโอใหม่ๆกันไว้ด้วยนะครับความคืบหน้าหมอดูชื่อดังเตือนแล้วนะทํานายดวงเมืองปี2567ขอให้ทุกคนเตรียมตัวเตรียมใจกันไว้ให้ดีหมอนิดทวีกูลกิจหมอดูชื่อดังได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ทำนายดวงเมืองปี2567 หมอนิดได้ทํานายดวงเมืองปี2567ว่าปี2566เศรษฐกิจว่าแย่แล้วปี2567ปีมะโรงขอให้ทุกคนนั้นเตรียมตัวเตรียมใจกันไว้ให้ดีเพราะเศรษฐกิจจะดิ่งเหวลึกหนักกว่าปี2566เสียอีกบริษัทโรงงานนักธุรกิจห้างร้านต่างๆจะร้องโอดอวยไปต,ตามๆกันบริษัทโรงงานบางแห่ง ถ้าไม่ปิดกิจการก็จะต้องลดจำนวนพนักงานลงอาชีพที่รับผลกระทบมากที่สุดก็คือร้านทองร้านจิวเวอรี่และสินค้าฟุ่มเฟือยในปี2567ธนาคารยังต้องตามยึดรถยึดบ้านหรือคอนโดอีกจำนวนมากคนจะตกงานกันอีกจำนวนไม่น้อยคนจบใหม่ก็หางานทำยากเชื่อว่ามีคนจำนวนไม่เกิน10%ที่ ไม่ได้รับผลกระทบกับเศรษฐกิจในรอบนี้และอีก5-7%ถึงเที่มีฐานะปานกลางก็ยังไม่เดือดร้อนนอกนั้นอาการโคม่าน่าเป็นห่วงเหมือนไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตเงินเฟอ้อเงินฝืดจะรุนแรงมากขึ้นขอให้ระมัดระวังกันให้มากๆยิ่งถ้าผู้นำประเทศไปกู้เงินมาแจกชาวบ้านที่มีอายุตั้งแต่16ปีขึ้นไปหัวละ1 0 0 0 0บาท อนาคตอันใกล้นี้ประเทศไทยน่าเป็นห่วงเกรงว่านี่ประเทศจะเพิ่มสูงขึ้นนี่ครัวเรือนก็จะเพิ่มสูงขึ้นเช่นกันเศรษฐกิจจะฟุบยาวไปอย่างน้อย2-3ปีรวมทั้งปี25 6 7ด้วยประเทศไทยฝากอนาคตไว้กับการท่องเที่ยวเป็นหลักเพราะฉะนั้นเชื่อว่าธุรกิจเกี่ยวกับการท่องเที่ยวยังไปได้ดีกว่าธุรกิจอื่นๆปีพศ25 6 7 ให้ระวังภัยธรรมชาติเช่นแผ่นดินไหวและระวังเรื่องของฟืนไฟให้มากด้วยย้อนฟังคำเตือนหลวงปู่ศิลาปีพศ2573น้ําำจะท่วมกรุงเทพผู้คนจะหลังไหลไปอยู่ที่เขาใหญ่หลายคนคงจะรู้จักกับหลวงปู่ศิลาเป็นอย่างดีพระเกจิอาจารย์สายกรรมฐานทางแถบอีสานซึ่งขึ้นชื่อในเรื่องของการมีญาณอย่างรู้ล่วงหน้า และสามารถที่จะทำนายอนาคตได้อย่างแม่นยำอีกทั้งท่านยังเป็นผู้ที่มีความเมตตาและเป็นผู้ให้จึงมีบรรดาลูกศิษย์ลูกหาและศาสนิกชนทั้งหลายและเหล่าดาราคนดังก็เข้ามากราบไหว้สักการะเป็นจำนวนมากไม่เว้นแม้แต่ละวันแถมวัตถุมงคลของท่านที่ไม่ว่าจะออกมากี่รุ่นกี่รุ่นนั้นก็ตาม ก็มีคนหลังไหลไปเช่ามาสักการะบูชาเป็นจำนวนมากอีกด้วยย้อนไปเมื่อ29พฤษภาคม2567ที่ผ่านมาหลวงปู่ศิลาสิริจันโทก็ได้ออกมาเตือนภัยแก่บรรดาศาสนิกชนทั้งหลายที่ได้เข้ามากราบไหว้สักการะท่านว่าพี่พศ2573กรุงเทพจะเกิดน้ำท่วมใหญ่หรืยจะเริ่มท่วมตั้งแต่ 30ตุลา7 3เป็นต้นไปและก็มีผู้คนมากมายต่างพากันหลั่งไหลอพยพไปอยู่ที่เขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมาเป็นจำนวนมากส่วนที่ดินนั้นก็จะมีราคาแพงขึ้นถึงขนาดที่ว่าขายกันวาลราร้านเลยอาจารย์โอเล่ทักแรงคู่รักดาราอักษรย่อรอเรือไม่จากเป็นก็จากตาย ณสายมูครึ่งปี2,567ไหว้พระพิคเนตเสริมดวงทักแรงกลางรายการคนดังนั่งเคลียร์ทางช่อง8อาจารย์โอเล่ยานสัมผัสมาเยือนทํำอาสะดุง้งห้องส่งเงียบกริบเจอคำถามสดๆจากทางบ้านว่าวงการบันเทิงจะมีเรื่องร้อนแรงหรือไม่แต่ก็ต้องอึ้งเมื่อเจออาจารย์โอเล่นั้นทํานายทายทักแรงว่า ในช่วงปลายเดือนกันยายนไปจนถึงต้นเดือนตุลาคมวงการบันเทิงจะมีข่าวดังเกี่ยวกับดาราอักษรย่อรอเรือชีวิตคู่พังไม่จากเป็นก็จากตายแถมแนะนำสายมูอยากสร้างพลังบวกให้ไปกราบไหว้พระพิคเนตช่วงครึ่งปีหลังพร้อมทำนายราศีใดที่ดวงจะเฮงรับเงินก้อนโตคำถามจากพิธีกรดังนี้ถ้าสองคนในวงการ มีใครไหมเป็นเป้าสายตาและต้องระมัดระวังมีไหมคะอาจารย์โนเล่ตอบว่าจะมีอยู่ช่วงประมาณปลายเดือนกันยาต้นตุลาในเรื่องของชีวิตคู่รักดาราไม่น่าเชื่ออยู่กันมานานไม่จากเป็นก็จากตายต้องระวังในการประคับประคองชีวิตคู่ข่าวดังเลยไหมอันนี้นะ่ะดังเลยครับและอยากจะบอกว่าการเลิกรากันและเลิกรัง มันจะมีทีมีเยอะขึ้นครับคำถามถัดมามีอักษรย่อไหมครับรอเรือครับอาจารย์โอเล่ตอบคำถามถัดมาช่วงนี้เศรษฐกิจยุคนี้คนเริ่มกังวลพอจะมีแนวทางในการกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เกิดความสบายใจสร้างพลังบวกในชีวิตและแคล้วคลาดจากยุคนี้ไหมคะอาจารย์โอเล่ตอบว่าจริงๆแล้วอย่างที่บอกอันนี้น่ะไม่ได้ชี้นำให้งมงายและ ไปพึ่งพาเรานะ่ะต้องพึ่งพาก่อนแต่กำลังใจก็สำคัญครับกําลังใจและเทวดาผมเชื่อนะไม่ใช่ไม่เชื่อแต่จริงๆแล้วนะ่ะมีจริงเทวดาที่เคยผูกพันมาแต่ไหนแต่ไรอดีตก็ดีพบภูมิพบชาติใดที่เคยบุญสัมพันธ์กันมาถึงเวลาบุญวาสนาส่งเทวดาอาจจะช่วยเราก็ได้โดยเฉพาะมี เทพพย,ยดาองค์หนึ่งนะ่ะที่ใกล้ชิดกับมนุษย์ที่สุดนั่นก็คือพระพิคเนตนะครับท่านเป็นเทพใจดีไม่มีโทสะและเป็นเทพที่เจยวกับปัญญาด้วยท่านนะ่ะอาจจะไม่ให้เงินทองเราแต่ท่านอาจจะให้โอกาสเราก็ได้ชี้นำโอกาสเราก็ได้ประมาณนี้ครับย้อนคำทํานายหมอปลายประกาศิบหมอปลายทักแรงพักก้าไกลถูกยุบแน่ ในอนาคตมีพักใหม่อย่างแน่นอนมาแรงจะหลายคนนั้นอยากรู้ว่าพักก้าวไกลจะถูกตัดสินอย่างไรแถมจริงหรือไม่ว่ามีโอกาสโดนยุบพักแน่งานนี้หมอปลายประกสิบมาในรายการคนดังนั่งเคลียร์ทางสถานีโทรทัศน์ช่อง8พิธีกรถามว่าท่านยมมองเห็นน้ำตาทีมก้าวไกลไหมคะหมอปลายตอบว่าน้ำตาที่เห็นมันจะเป็นความแค้นและจะเป็นการสู้ในอนาคตแต่คำว่าก้าวไกล ปลายนะ่ะเห็นว่ามันหมดมาพักหนึ่งแล้วมันจะเป็นอีกก้าหนึ่งแล้วแต่เขาเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นนะ่ะถือว่าสิ่งที่สร้างมาเราจะรู้แล้วว่าเราจะต้องเจอกับอะไรเขาจะต้องเจอกับอะไรในอนาคตมีพักใหม่จะต้องเจอกับรูปแบบไหนอีกและเขาควรจะหนีอย่างไรปลายนะ่ะมองว่ารอบนี้มันเป็นเหมือนโอกาสให้พักเก้าไกลนั้นได้ก้าขึ้น และเติบโตมากขึ้นคำถามถัดมาถ้าพักเก้าไกลยุบจริงผู้คนตั้งสิบกว่าล้านคนที่เลือกเขาไปนะ่ะถ้าเกิดความไม่พึงพอใจจะมีปฏิกิริยารุ่มร้อนในดวงจิตหรือจะเกิดอะไรขึ้นเป็นอาเพศไหมเจ้าคะหมอปายตอบว่าถ้าพูดแบบไม่ต้องถามท่านยมจริงๆนะ่ะคุณพิธาได้และไม่ได้ทำไมถึงไม่มีใครลุกออกมาคำถามถัดมาแสดงว่าทุกคนนั้นยอมรับ ผลการตัดสินทุกอย่างใช่ไหมหมอปลายตอบว่าถูกต้องจริงๆนะควรจะสู้ตั้งแต่ตอนที่เราเลือกตั้งเสร็จแล้วไม่ใช่มาสู้ตอนที่พักถูกยุบปลายคิดว่ากระบวนการมันแปลกๆแ,แ,แล้วพอถามท่านยมท่านยมก็บอกแล้วว่าคิดว่าไม่น่าจะออกมาขนาดนั้นแล้วก็ไม่น่าจะมีแกนนำที่ออกมาเพื่อบอกเลยว่ามันเป็นความไม่ยุติธรรมคำถามถัดมาเดียนถามแล้วกัน ฟันธงนะยุบหรือไม่ยุบหมอปลายตอบว่าตั้งชื่อใหม่รอเรียบร้อยแล้วค่ะคําถามถัดมาแปลว่ายุบเนาะหมอปลายตอบว่าค่ะคำถามถัดมาถ้าเกิดกรณียุบป,ประธานโทษหมอปลายมองเห็นอะไรไหมคะหรือท่านโยมท่านจะเห็นไหมคะว่ายุบเพราะมีเหตุผลหรือยุบเพราะโดนกันแกล้งหมอปลายตอบว่าพูดยากค่ะมีทั้งผิดจริงและ ก็มีทั้งอะไรก็ไม่รู้โดนผสมผลเปกันไปหมดซึ่งแย้งไปดีกว่าไม่แยง้งสู้ดีกว่าไม่สู้แต่บอกเลยว่าการยุบครั้งนี้คือข้าวสำคัญและจะทำให้ประชาชนต่างชาติและรัฐบาลน,นั้นได้เข้าใจเลยว่าต่อไปพักที่น่ากลัวที่สุดคือกลุ่มนี้และจะเป็นพักที่ใหญ่ที่สุดหลังจากนี้ด้วย